ชวนทำบราวนี่แบบง่ายๆ ส่วนผสมหลักแค่ 3 อย่างเท่านั้นค่ะ สูตรนี้นะคะ ปราศจากกลูเตน แป้ง นม ไข่น้ำตาลยังเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติด้วยนะคะ
ไข่
วัตถุดิบที่ต้องใช้นะคะ มีเนยถั่ว กล้วย ผงโกโก้ ส่วนช็อกโกแลตชิพนะคะ
โก้
จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ กล้วยที่เราใช้ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นกล้วยน้ำว้าใกล้เน่าแล้วค่ะ จริงๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นกล้วยหอมได้นะคะสำหรับผงโกโก้นะคะ เราจะใช้1ส่วน3ถ้วยตวงค่ะ คือขาดๆเกินๆได้แหละเนาะ ไม่เป็นไร ตัวนี้จะเป็นผงโกโก้สูตรไม่หวานนะคะ
เกือบได้ซื้อผงโกโก้ใหม่แล้วไหมล่ะ
ตามสูตรแล้วเนี่ยเนยถั่วใช้ประมาณครึ่ง cup ค่ะ แต่ว่าเราขี้เกียจล้างอ่ะเราก็เลยกะๆเอาแล้วกันเนาะ ได้แหละ ได้อยู่แล้วมั้งใช้ตะกร้อมือนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไป คือมันแห้งมากเลยอ่ะ มันจะเกลี่ยได้หรอ ก็คือแบบปาดเหงื่อเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือใช้เวลานานเลยอ่ะ แล้วที่สำคัญนะคือเราบดกล้วยไม่ละเอียดด้วยอ่ะ เรื่องของเรื่องอ่ะ มันก็เลยแบบเป็น texture แบบอย่างเงี้ย เออ เป็นแบบเนี้ย คิดซะว่าเป็นการตั้งใจทำให้กล้วยออกมามีเนื้อสัมผัสแบบให้สามารถเคี้ยวได้แล้วกันเนาะ ในส่วนของช็อกโกแลตชิพนะคะ เราจะใช้เป็นแบบรสดาร์กช็อกโกแลตนะไม่มีน้ำตาลค่ะ เอาไปอบ 180 องศา 18-20 นาทีนะคะ อีกหน้าหนึ่งเราลองทำเป็นหน้าถั่วเฉยๆค่ะ หน้าตาออกมาดูสวยเหมือนกันนะเนี่ย สามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องได้ 2 วันค่ะ ถ้าเกิดว่าแช่ตู้เย็นเนี่ยจะได้ 1 อาทิตย์นะคะ แต่เรื่องรสชาตินั้นเดี๋ยวต้องมาลองชิมดูก่อนค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้กินคำแรกแล้วนะคะ บอกเลยว่าขมมากแม่ ขมสุดๆเลย